สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราพาทีมงานสุรินทร์ร้อยแปดนะคะ มาเล่นสงกรานต์กันอยู่ที่ถนนเซราะกราวนะคะแต่ตามกันไปดูว่ากิจกรรมเขามีอะไรกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ บรรยากาศสองข้างทางนะคะ เล่นน้ำกันเต็มเลย ในส่วนของด้านหน้าจะมีเวทีนะคะ ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายน้ำ ในส่วนของเวทีกำลังเริ่มตั้งขึ้นแล้ว
สุรินทร์ร้อยแปดนะฮะมาถ่ายทำด้วยนะครับ
ไปหน่อยไปหน่อย
ขอเสียงหน่อยนะสุรินทร์ร้อยแปดขอเสียงหน่อย
ไม่เดินไปหน่อย
มาอยู่สามชีวิต แหมแฟนเพจของเรา คนกดไลค์สองหมื่นกว่าคน แต่มาอยู่สามชีวิต
ใช่ผมผมกดไลค์แล้วครับ
เดี๋ยวนะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป อันนี้วิดีโอหรือภาพนิ่งครับเนี่ย
วิดีโอ
วิดีโอโอ้โหแล้วที่ผมยิ้มตั้งนาน อ่าโอเคครับผม
งานนัดป้ายค่ะ มีวงดนตรีด้วย เดี๋ยวเข้าไปชมกันเขาทำอะไร